ที่เราเกิดเราตายมานี่นะเพียงเราคนเดียวนี่มันเกิดมันตายตกนรกหมกไหม้ขึ้นสวรรค์ชั้นพรหมนี้มันขึ้นมันลงมันจมอยู่นี่ตลอดเวลามากี่กับกี่กันเพียงเราคนเดียวนี่ แต่กิเลสมันปิดไว้หมดไม่เห็นร่องรอยแห่งการเป็นมาของเรา เพราะ จากนั้นแล้วมันก็ เอา วาดภาพหลอกลวงเราไปเรื่อยๆ ให้ ดิ้นรนตามมันเอาความโลภราคะตัณหาดึงกันไป ให้ชวนให้ความเพลิดเป็นความเพลิดความเพลินกับมันไม่รู้เนื้อดูตัว นี่ตลอด นี่พูดไปหลงไปนะพี่น้องหลายจำไว้นะไม่เหมือนแต่ก่อนนะ พอพูดไปจำหลงหน้าหลงหลังเดี๋ยวนี้แก่แล้ว นี่พูดถึงเรื่องความเป็นมาของภพชาติแห่งสัตว์แต่ละลายละลายนี่ ไม่มีใครนะ ว่าจะยิ่งหย่อนกว่าใครเรื่องการเกิดการตายนี้นับไม่ได้ด้วยกัน เพราะจิตดวงนี้ไม่เคยตาย เวลาตามรอยมันทันมันแล้วถึงรู้อ่าเวลาตามรอยไม่ทันก็อย่างนี้แหละ อย่างพวกเราเราท่านท่านเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นมายังไงเกิดมาพบก่อนมาหาภพนี้เกิดมาจากภพไหนมันก็ไม่รู้เพราะกิเลสปิดไว้หมด ผ่านมาความสุขความทุกข์เดือดร้อนขนาดไหนมันปิดไว้หมดไม่ให้เรารู้ เราก็ไม่เห็นโทษในความเป็นมาของเราสิ แล้วก็บึกบึนข้างหน้ากิเลสหลอกไปข้างหน้าให้เพลิดให้เพลินให้ดีดให้ดิ้นไปข้างหน้า แล้วก็บืนไปตามมันน่ะ สุดท้ายก็ตายเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์ในชาตินี้เอาเกิดมาอีก มาก็แบบเก่าอีกก็ตายอีกอยู่เงี้ย เพราะไม่มีธรรม ชักจูงเนี่ยมีแต่กิเลสจูงก็จูงลงเหวลงบ่อไปตกนรกไม่กี่กับกี่กัน มันก็ตกอยู่อย่างนั้นน่ะเพราะมันปิดไว้หมดไม่เห็นโทษที่เป็นมาของตัวเอง นี่เวลาจิตมันจ้าขึ้นมาแล้วนี่มันเห็นไม่หมดที่ว่าไง เหรอ ฟังสินะ ที่มันเคยปิดมาตลอดก็กิเลสนั่นแหละปิดไม่เห็น เวลากิเลสพังโนยหมดแล้วมันจ้าหมดมันเป็นมายังไงมันก็รู้ แล้วมันจะไม่สะทกสะท้านไม่ ย่านไม่กลัวยังไง สิ่งที่น่ากลัวมันต้องกลัวคนเรา สิ่งที่น่ากล้าต้องกล้าสินั่น เมื่อเห็นอย่างนั้นแล้วมันจะไม่กลัวได้ยังไง มันมาเห็นสดๆร้อนๆที่เจ้าของเคยเป็นมาอย่างหลับหูหลับตามานะมันไม่เลยรู้ที่นี่เวลามันรู้มันจะ หลับตาไปชนได้เหมือนเก่าไหมหลับชนไม่ได้ว่างั้นเลยหลบทันทีเลย นั่น นี่ละใจของเราดวงนี้ละกิเลสมันปิดไว้หมด ใจนี่ดวงรู้เนี่ยตัวนี้ไม่เคยตายนะอยู่ในหัวใจของทุกคนทุกสัตว์นะ เพราะฉะนั้นท่านจึงห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ คือจิตอยู่ในนั้นจิตอยู่ในนั้นไปทำลายความกระทบกระเทือนแก่สัตว์ให้รับความทุกข์ความทรมานเหมือนกับใครมาทำความกระเทือนแก่เราให้รับความทุกข์ใครมาฆ่าเราให้รับความทุกข์นี่นะ เราทุกข์กับสัตว์ทุกข์มันการเดียวกันหัวใจได้รับความกระทบกระเทือนอย่างเดียวกัน ทุกอย่างเดียวกันนั่น เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ทำลายกันไม่ให้ฆ่าสัตว์ไม่ให้ทำลายสัตว์เพราะสัตว์กับเรามีน้ำหนักเท่ากัน เราไม่อยากตายชั้นใดเขาก็ไม่อยากตายชั้นนั้นเรามีความทุกข์มากน้อยเขาก็ทุกข์มากน้อยเช่นเดียวกัน ท่านจึงให้ความสม่ำเสมอ ว่าอย่าไปทำลายสัตว์ ทำลายเขา นั่นน่ะเขามีความเจ็บปวดแสบร้อน มากน้อยเพียงไรเท่ากับทำลายเราได้รับความเจ็บปวดแสบร้อนเท่านั้น เหมือนนั้นท่านจึงห้ามไม่ให้ทำ ท่านอยากสอนทำท่านสอนไว้ นี่เวลามันเปิดจ้างแล้วมันทำยังไง มันจะให้มันไปดงอย่างที่เคยเวลามันจะลงได้ยังไง ฮะเวลามันไม่เห็นมันไม่รู้มันก็บืนของมันอย่างนี้แหละไม่ว่าท่านมาเราบืนมาเหมือนกันหมดแต่เวลามันได้เห็นอย่างกระจ่างแจ้งแล้วมันจะไปบืนลงได้อีกยังไงฮะ นี่แหละพระพุทธเจ้าโลกวิทูท่านรู้แจ้งโลกโลกโลกในคือสว่างกระจ่างแจ้งภายในพระทัย จนกระทั่งทะลุถึงภพชาติต่างๆโลกนอกสัตว์ทั้งหลายเป็นแบบเดียวกันหมดท่านทราบนั่นเรียกว่าโลกวิทูรู้แจ้งโลก อาโลโกอุดปานิสว่างจ้าไม่มีกลางวันกลางคืนจิตดวงนี้สว่างจ้าตลอด นั่นแหละจิตของพระพุทธเจ้า แล้วก็นำธรรมมาสอนโลก นี่ก็ได้พูดให้พี่น้องทั้งหลายฟัง เราก็บืนมาอย่างนั้นตั้งแต่เริ่มแรกออกปฏิบัติมืดดำกำตาทุกข์ทรมานแสนสาหัส เวลาสู้กิเลสไม่ได้ไปนั่งภาวนาอยู่บนภูเขาน้ำน้ำตาร่วงสู้มันไม่ได้ก็เป็น ในหัวใจของเราเวลากิเลสมีอำนาจมากมันมืดมิดปิดตาให้หมดเลยทางออก ของธรรมที่จะแบกว่าตัวไปนี้มันไม่ยอมให้ให้มีช่องทางเลย สู้มันไม่ได้แต่สู้ไม่ถอย สู้ไม่ถอย เอาจนกระทั่งว่า พอสู้ได้บ้างไม่ได้บ้างจากนั้นก็สู้ได้มากกว่า หลังจากนั้นมาแล้วแพ้ไม่ได้ มีแต่ชนะเรื่อยเรื่อยจากหัวใจดวงนี้ เพราะการอบรมอยู่ไม่หยุดไม่ถอยฟีดกำลังวังชาทางด้านธรรมะขึ้นมากขึ้นมากขึ้น กิเลสที่มันหนาแน่นขนาดไหนก็สู้กำลังแห่งธรรมที่ฟิตอยู่ตลอดเวลาไม่ได้มันก็อ่อนตัวลงตรงนี้ก็ก้าวขึ้นก้าวขึ้น นั่นนี่ละใจดวงนี้นะเวลามันมืดมืดจริงๆนะ อืม เวลาได้รับการซักฟอกการ รักษาการบำรุงแล้วมันค่อยเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นตัวของตัวขึ้นมา แล้วก็พอรู้โทษรู้กรรมรู้บาปรู้บุญบ้าง จากนั้นมันก็ แข็งขึ้นเรื่อยเรื่อยแล้วคำว่าจนกระทั่งถึงคำว่าแพ้กิเลสไม่ให้มีในหัวใจ อำนาจ